นี้ Homezoomer จะพาไปชมแบบบ้านใหม่ของโครงการเศรษฐสิริราชพฤกษ์พรานนกกับแบบบ้านที่ชื่อว่า Sackville สุด Exclusive เพราะมีเพียง สามสิบห้า ยูนิตเท่านั้น โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพเดินทางสะดวก ถนนพรานนก พุทธมณฑลสาย สี่ ใกล้แยกไฟฉายและโรงพยาบาลศิริราชเดินทางเพียง สิบห้า นาทีถึงไอคอนสยามและใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีไฟฉายเพียง สาม กิโลเมตร ภายในโครงการยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต บ้าน Sackville เป็นแบบบ้านใหม่ของโครงการเศรษฐสิริราชพฤกษ์พรานนก คอนเซปต์ดีไซน์ของตัวบ้านจะสะท้อนตัวตนที่แตกต่างผ่านดีไซน์จอร์เจียแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมในยุคบริติชจอร์เจีย ที่มีเอกลักษณ์คือการเอาความสมมาตร ความโอ่โถงจากยุคสมัยมาลดทอนรายละเอียดและเลือกใช้วัสดุที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น สะท้อนความงดงามในแบบอังกฤษได้อย่างสมบูรณ์แบบและสง่างาม Double Volume ที่โอ่โถง สูงโปร่ง เชื่อมต่อกับพื้นที่สวนหลังบ้านขนาดใหญ่สามารถเพิ่มสระว่ายน้ำหรือปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่พักผ่อนของครอบครัวได้อย่างกว้างขวาง บนที่ดินเริ่ม หนึ่งร้อย ตารางวาเลยทีเดียว ภายในบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร พร้อมกับ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สาม ที่จอดรถ ครั้งหน้า Homezoomer จะพาไปชมโครงการอะไรอีก ฝากติดตามด้วยนะ